ทิมพิธาซ้อนวินมอเตอร์ไซค์รีบมาแถลงตั้งรัฐบาล ในฐานะพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล นัดพรรคฝ่ายประชาธิปไตยประกอบด้วยพรรคเพื่อไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเป็นธรรม พรรคเพื่อไทยรวมพลัง และพรรคพลังสังคมใหม่ แถลงข่าวเพื่อจัดตั้งรัฐบาลโดยก่อนถึงเวลานัดหมาย สื่อมวลชนได้ทยอยมาปักหลักรอทำข่าวเป็นจำนวนมาก โดยแกนนำพรรคต่างๆทยอยมาถึงบริเวณงาน ซึ่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้เดินทางมาโดยรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการแถลงข่าวนั้น นายพิธาระบุว่า 3 ข้อ โดยว่า 1. ขอบคุณทุกเสียงของประชาชน 8 พรรค 313 เสียง โดยมีนายพิธาเป็นนายกคนที่ 30 ของประชาชน 2. ทุกพรรคจะจัดทำข้อตกลงร่วม MOU ในการจัดตั้งรัฐบาล ทำงานร่วมกัน และจัดแถลงต่อสาธารณชน ในวันที่ 22 พฤษภาคม เพื่อแก้ไขวิกฤตทางการเมือง 3. จะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาล เตรียมความพร้อมเพื่อบริหารราชการแผ่นดิน จากรัฐบาลเดิมอย่างไร้รอยต่อ